ถามนำอาจารย์ว่าบักพร้าวของเพิ่นก็บ่แตกต่างกันกับของบ่าวยุทธเป็นหยังอันบักพร้าวมันออกจันขึ้นมา มันคือบ่ติดลูกอาจารย์ลูกมันโลนเบิดนี่อาจารย์
เอาก็ถึงบอกว่าอยู่ในหันตัวที่เฮ็ดให้บักพร้าวมันสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ตัวสำคัญมันบ่แม่น เอ็น พี เค
มันคืออย่างอาจารย์
ธาตุอาหารเสริม
อาหารเสริม
เป็นหลักเลย ต้องเอาธาตุอาหารเสริมมาเป็นอาหารหลักแทนช่วงที่เขาออกหมากออกผล
ครับ
คือเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสอ่าโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแม้กระทั่งคลอรีนนิกเกิลเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเอาพวกนี้ให้มันมีให้ครบ
มีให้ครบ
ว่าสั้นมันก็สิร่วง
อืม
ตัวขวเหนียวมันบ่มี มันบ่ได้เกี่ยวกับเอ็น
อ๋อ
พี เค ตอนนั้น
ครับผม
มันเอ็นเกี่ยวกับ เอ็น พี เค หน่อย
ครับ
ตัวที่เกี่ยวมากที่สุดเพราะมันขวเหนียวเพราะมันจับหน่วยแล้วบัดนี้ตัว เอ็น พี เค มันถึงสิมาเฮ็ดงานได้หลักการของมันว่าตัวที่มันเป็นพระเอกเฮ็ดให้พืชมันหน่วยใหญ่หน่วยสมบูรณ์หน่วยดกหน่วยเต็มคือโพแทสเซียม
ครับ ครับ
เห็นบ่แต่คันเขากินอาหารเสริมทุกอย่างครบแล้ว
ครับ
โพแทสเซียมผลมันสิเฮ็ดงานได้รถไฟหัวหนึ่งมันลากได้จักขบวน
ลากได้หลายโบกี้หมดแล้วอาจารย์
เออธาตุอาหารมีสิบหกธาตุเผลอๆมีสิบเจ็ด
ครับ
สิบแปดกระสร้างมัน
ครับ
มันเป็นหัวจักรมันลากเอาทุกตัวขึ้นไปสังเคราะห์แสงนำกันหมดเลย
เท่าที่มีเท่าที่มันที่ไปได้
อยู่ในดินจะมีหยัง
มีหยังเอาไปเบิดเลย
มีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสเห็นบ่มีแคลเซียมแมกนีเซียมมีโบรอนมีกำมะถัน
ครับ ครับ
มีเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสอ่าโบไอนิกเกิลคลอรีน
ครับ ครับ
มึงต่อดากกันมาบัดนี้ ลากขึ้นไปหาใบ
อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับบ่าวยุทธว่าท่านได้ฉีดฮอร์โมนบ่นี่
ว่า
คือว่าท่านมีหน่วย
อาจารย์ บักนาวพันหายากอาจารย์
แม่นว่าอ๋อบักมันบักนาวพันบ่มีหน่วย
แม่นครับ
เออเออเอาเอาเอาเออพันนี่หายากไว้เป็นตาปลูกอยู่เว้ย
อาจารย์อันตอนผมเฮ็ดนี่มันบ่บ่เป็นสีเด้
เออ เออ
บัดนี้ผมเอาอันสารปรับปรุงดินของอาจารย์มาใส่
อืมอืม
กับฉีดน้ำหมักสูตรหนึ่งนี่
ฉีดน้ำมักอาจารย์บอกว่าบ่ให้ฉีดสู้ต้นบ่แม่นบ่ เพื่อสิได้เรียนรู้ไปด้วยกัน
ครับ
ต้นไหนที่ฉีดแล้วมันมีหน่วยได้ฉีด
มีทำบุญอาจารย์
เออเออยางไปเบิ่ง เพราะว่าบางต้นอาจารย์บอกว่าอาจารย์รอรออาจารย์มาบ่แม่นบ่
ครับ
ว่าให้เปรียบเทียบเพราะว่าว่าสั่นมันสิไปน้ำกันเบิดมันสิยากมันสิได้มันสิอธิบายยาก
คุณอาจารย์
อ่ะต้นนี้มีหน่วยแล้วตัวนี้
ครับ
เออเออฉีดจักต้นตอนนั้น สองสามต้นบ่ที่อาจารย์ว่าบ่ให้ฉีดหลาย
อันนี้อันนี้ฉีดฉีดหลายอาจารย์แต่ว่าฉีดที่ว่าส้นทั้งบุญอาจารย์เพราะเพราะบ้านได้ฉีด
อ๋ออ๋อเอานี่อ่ะต้นนี้ก็ฉีดฉีดเพื่อให้ได้เรียนรู้ว่าไอ้ต้นบ่ฉีดกับฉีดมันต่างกันยังไง
ครับ ครับแต่ว่า อันนี้ต้นฉีดอาจารย์
เออเออเอออ่าโอเคเริ่มเริ่มมีปฏิกิริยาโต้ตอบเดี๋ยวทำความสะอาดแล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง
นี่ต้นฉีด ครับ ครับแล้วก็มีบักพร้าวน้ำหอมน้ำอาจารย์
เออ เออเออ
แล้วก็กล้วยมื้อนี้ผมก็ใส่เบิดเด้อาจารย์
ใส่ปุ๋ยเป็นปะ
แมนตะกี้มันบ่เป็นสิเด้ครับ
เออ เริ่มกระเตื้องขึ้นเริ่มกระเตื้องเออ
เริ่มกระเตื้องเริ่มใบเขียวขึ้นแม่อาจารย์
ครับครับครับเอา
เพราะว่าหมองนี้มันนั่นน้ำมันเป็นดินก้นบ่อก้นสานะอาจารย์
นะ อ้าวเดี๋ยวปรุงไปอีกประมาณสองสามรอบต้นนี้บัดปัจจุบันนี้ต้นกล้วยมันใหญ่ขึ้นมาสิงงเด้อบัดนี้
ครับอาจารย์มึงบอกพร้าวน้ำหอมบนบ่
ใส่ต้นไหน
นี่ครับแมนแมนเบิดเลย
อ๋ออันนี้จักปีแล้วนี่
อันนี้มะพร้าวน้ำหอมสามปี
เออเอา
จะเข้าสี่ปีอาจารย์
เอาดินคือเขียวดีแท้นี่เอายังใส่
นี่เด้อาจารย์นี่นี่ ผมก็ใส่สารปรับปรุงดินนี่แหละครับ
อ้าวเป็นยังไงเขียวดีบ่บัดนี้ แมง
โอ้อาจารย์ใบนี่เนี่ยดินมันเขียวเนาะดินดำดินเขียวดีนะพี่น้อง
แหล่ปื้อปื้อดีเออดินดำแหล่ปื้อปื้อดีอ้าว
อันนี้ผมใส่ประมาณหากิโลครับ
กลับก็เพิ่ม
นี่ยังเห็นร่องรอยอยู่นี่
เพิ่มเพิ่มไปได้เพิ่มไปได้เพราะว่าเดี๋ยวฝนมามันก็เฮ็ดให้ดินเฮามีสารปรับปรุงดินแล้วก็มีจุลินทรีย์
ครับ
หลักๆอาจารย์เน้นคือเรื่องจุลินทรีย์
จุลินทรีย์ติครับ
บักพร้าวเนี่ยมันมักอีหยัง มันมักเกลือ
มาเกลือครับผม
เกลือที่มันมักอีหลีคือขี้แดดนาเกลือ
ครับ
อ่า พยายามให้อย่าให้มันขาดเกลือ
ครับ
เพราะว่าถ้ามันขาดเกลือปุ๊บตอนนี้ตัวบักพร้าวเองนี่ รอบถัดไปก็คือเดี๋ยวต้องเอาขันต้นมันใหญ่ต้นนี้มันจักปีก่อนเบาหยุด
เกือบสี่ปีจะเข้าสี่ปีอาจารย์
เกือบสี่ปีสิเข้าสี่ปีเอาเขาพอปีที่หาปุ๊บต้องเอาเอาปุ๋ยสูตรอีกสูตรหนึ่งมาต้องต้องแจ้งแจ้งให้เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะให้เฮ็ดปุ๋ยสูตรที่มีอ่าแคลเซียมโบรอนเพิ่มขึ้น
ครับ เพราะว่า ปลูกปีหกสาม
อืมบ่เป็นหยัง
อาจารย์บอกว่าห้ามขาดเกลือผมก็เตรียมเกลือไว้เมื่อนั้นผมใส่เกลือต้นหนึ่งประมาณเกือบกระสอบไหมอาจารย์ อาจารย์ว่า
<laughs> มันบ่แม่น
บ่แม่นท่านบ่
ไอ้เจ้าว่าเกลือนั่นเจ้าบ่ท่านได้คุยกับอาจารย์
แม่นครับ
เออที่บอกว่าไปซื้อเกลือมามาเทเอาเทเอานั่นน่ะ
กับเขาบอกว่าเกลือทะเลใส่มะพร้าวอาจารย์ผมก็เข็นใส่รถมา
เออ เออ เออนำรถ
ต้นนี่สวนมะพร้าวผมนี่ต้นใหญ่ๆนี่ผมว่ามันมีประมาณห้าสิบต้นผมก็ห้าสิบกระสอบ
อ่า เออ สอบเออนำเรียบร้อย
เทบัดนี้นี่พ่อเทไป
อ่า
ผมก็เอ๊ะมันแม่นมาเนาะเนี่ยผมก็เลยยั่งไว้ก่อนแต่ว่า
อ่า อ่า
อาจารย์เห็นบ่อยู่ทางข้างใต้ถังน้ำ
อ่า อ่าอ่าอ่า
กระสอบเกลือผมเอาไว้ในหัน อ๋อ
<laughs> คือเกลือเนี่ยมันใส่ได้แต่ว่าต้องใส่ในอินทรีย์วัตถุ
ครับ ครับ
บ่แม่นเอาเกลือมาโห้ย
เอา ผมผิดผิดติอาจารย์
เอากับมันก็ซ้ำหน้าดินเดียเจ้านั่นแหล้ว
อ๋อ
มันสิคือกันบ่ล่ะมันก็สิไปทางเดียวกันตัว
ครับ
เกลือมันมีความเข้มเจ้าบ่ท่านได้มีตัวใดไปเฮ็ดเข้มให้มันลดเข้มได้บ่นี่
ครับ
ตัวที่เฮ็ดลดเข้มได้คือหยัง จุลินทรีย์ก็ยังบอกให้ฟังเนาะเออเห็นบ่อาจารย์ถึงบอกว่าเจ้าฟังผิดเกลือน่ะบ่แม่นให้อาจารย์ไปซื้อเกลืออาจารย์บอกว่าต้องใช้ระบบปุ๋ยอินทรีย์ที่หมักเกลือ
จุลินทรีย์ครับ อาจารย์ผมว่าอันพ่อผมเอาสารปรับปรุงดินมาใส่หม่องนี้
อ่า ใบใบตางเก่าปะ
ใบต่างเขาเด้อาจารย์
เออเห็นใบขึ้นเออใบสั้นขึ้นแล้วแต่ข้อ
ใบเขียวใบยอดพุ่งต่างเขาใบมันสั้นขึ้นไหม
ข้อดีของคือข้อดีของปุ๋ยของเฮาคือ มันสิบ่มีดวงมาเล่นงานบักพร้าวเจ้า
อ๋อแม่นบ่อาจารย์
เออ บาดนี้ปุ๋ยปุ๋ยตัวตัวที่เฮ็ดใหม่มาเนี่ยเจ้าพยายามโยนใส่ไปในกาบนี่น้ำเด้อนี่
จังไดอาจารย์
ปุ๋ยเดี๋ยวอาจารย์เสียไถมาโยนไปในกาบนี่
เอาหยอดไว้หรือว่าโยนไว้เลย
อ่ะวานวานให้มันถือกาบส่วนหนึ่งตกดินก็สร้างมันส่วนหนึ่งไปลงไปในกาบก็สร้างมัน
วานแล้ว ครับ
มันลงในกาบมันได้ประโยชน์หยังหูบ่
เป็นยังอาจารย์
เอ้ากับมันมีกำมะถันเด้
ผมมีกรรมฐาน
กำมะถันน่ะ หมาขี้เหือนหายวะ
หายครับ
เออขี้เห็บมัดที่ว่าอยู่ในตัวงัวตัวควายเจ้าหายวะ
หายครับ
เออนั่นแหละก็จะเอาป้องกันเห็บป้องกันแมลงอยู่ในนี่ได้ดิ
อ๋อ
เห็นนะ แมงสาบเข้าตู้เสื้อผ้าเอาหยังใส่
เอาไอ้
ลูกเหม็น
ลูกเหม็นครับ
ลูกเหม็นคือหยัง
กำมะถัน
<laughs>
โอ้ อ๋ออันเฉพาะเมนเขาเอาอันพี่น้องหลายๆคนในหน้ามาเอาลูกเหม็นมาใส่ในกาบอันนี้
แล้วมันเป็น อ่า อ่า ก็
อ๋อ
ลูกเหม็นมันมันบ่แม่นมันบ่ทันแปลงเป็นธาตุอาหาร
ครับ
แต่ปุ๋ยมันเป็นธาตุอาหาร
กินก็ได้
กินก็ได้
ป้องกันก็ได้แต่ว่าอันลูกเหม็นนี่คือ
ป้องกันก็ได้ มันเป็นแร่
เป็นแร่
มันยังบ่ทันกลายเป็นธาตุมันยังเป็นโมเลกุลใหญ่เพราะเขาไม่เห็นคนละรูปแบบ
ครับ ครับ
แต่ปุ๋ยอาจารย์มันอยู่ในตระกูลของธาตุอาหารแล้ว
โอ้เดี๋ยวผมยางท่านี้ดีกว่าพี่น้องให้ให้เห็นอาจารย์ปุ๊บนะครับ
เออ
อืม
พอเขาใส่ไปปุ๊บในกาบ
ครับ
ส่วนที่ตกค้างในกาบถึงน้ำพืชมันกระโดดกินได้ เพราะพืชมันกินได้ทุกส่วนของร่างกาย
ครับผม
เห็นไหม หลังจากนั้นมันดูดกินแล้วมันกับปล่อยธาตุอาหารของกำมะถันของต่างๆไว้ในกาบ
ครับ
มึงอยากดมเห็นมาดมหลวดมึงอยากนอนมึงมานอนหลวดนะ
ปล่อยเลย
<laughs> บ่าวหยุดนอนอยู่บ้านสะดวกสบายบ่
สบายครับ
ไปนอนอยู่สนามรถมันม่วนบ่
บอครับ
เออมึงอยากนอนอยู่สนามรถมึงก็ดูดูดูบิวเวอเรียเมื่อท่าในเสียมสิยองมึงอ่ะ บีที่สิยองมึงอ่ะ
อืม ครับ
เออมึงกล้ามากมึงก็มาดู
ครับ
เออนี่แหละคือหลักการ
ครับ
ได้ประโยชน์ทั้ง พืช ผู้เสียประโยชน์แม่นสัตว์
<laughs> ปป้องกันเขา
พวกพวกแมลง <laughs> เขาบ่ได้
อ๋อครับ
เห็นไหม อันนี้ก็ห้อยไปเลยกับสัตว์เข้าไปมันตกลงดินกินดินไปมันตกถึงนี่ถึงน้ำเนี่ยมันดูดกินเองครับ
ครับ
อย่าไปซีเรียสกับมันมันสิกินอะไรก็สร้างมันต่อให้ไปแล้ว
ครับผม
เกลือมันก็ซอยส่งเสริม
ครับ
ให้ธาตุอาหารให้กำมะถันมันเห็นงานได้เร็วขึ้น
ครับ
บ่แม่นว่าเอามาห้อยห้อยอยู่นี่ห้อยสุปีสุปีดินก็กลายเป็นดินเค็มเจ้าของกินก็ยังเป็นโรคไตพุ่นเนาะ
อืม ครับผม ครับ
เห็นบ่เฮาต้องมาให้จุลินทรีย์ผ่านกระบวนการย่อยสลายให้
ครับ
นี่ล่ะคือ
ต้นครับอาจารย์
เฮาเฮ็ดจังซี่แล้วปึ๊บเฮาก็เติมอยู่เรื่อยเฮาก็ได้สองเด้งไปเลย
ครับ
เห็นบ่หนึ่งได้อินทรีย์ สองได้จุลินทรีย์จุลินทรีย์หลายตัวใดเจ้าใส่หยังมันก็
อ๋อ แมน กินเบิด
กินหมดผู้ที่ได้ผลประโยชน์คือ
ไทยปัจจุ ต้นไม้พืชผลของเฮา
เห็นไหมคันตอบสนองเห็นยอดมันยังสิเป็นจังไดล่ะซื่นใจบ่
อ๋อ โอ้นี่นี่ไงวันครั้งนี้ถามอาจารย์อาจารย์มันเป็นอย่างคือเปลี่ยนไปหลายมันคือแท่งยอดหลายๆแต่อาจารย์
อ่า อ้าวก็เปลี่ยนก็คือเห็นว่าแต่ก่อนมาแต่ก่อนเห็นว่าทายไปกับมีแต่ยอดบ่บ่อวบบ่อันเห็นไหม
แมนครับ
พอมาใส่ปุ๊บมันก็ยอดมันเริ่มอวบอันขึ้นมาเห็นบ่ไม่แต่ละต้นที่เจ้าเห็นมื้อนี้บอกโอ้อาจารย์ต่างหลายอยู่เด่น
ต่างครับอาจารย์กล้วยก็ต่างใบหลาย
เออตัวก็เห็นแต่ถ่ายรูปให้อาจารย์มันคือสิตายแล้วว่าตายแล้ว ขนาดน้ำบ่ขาดเห็นไหม
ครับ
คือทุกอย่างมันดีหมดแหละเพียงแต่ว่ามันยังบ่ทันมีจุลินทรีย์เพียงพอ
ครับ
บ่าวยุทธก็ลองเบิ่งว่าปีนี้เติมซ้ำนี่ปีหน้าก็เติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราสิเห็นข้อเปลี่ยนแปลงมหาศาล
ครับผม
เฮาบ่ฮู้ดอกว่ามันเปลี่ยนแปลงแบบใดเพราะว่าเฮาบ่แม่นตัวจุลินทรีย์แต่ว่าเฮาเพิ่มให้มันหมายถึงว่าเพิ่มปริมาณ
ครับ ครับ
ยิ่งเพิ่ม หลายเท่าใดเขาก็ได้อานิสงส์เท่านั้นเพราะอีหยังหญ้าที่เจ้าตัด
อ๋อ
มันเป็นคาร์บอน
ครับ
พอมันแห้งปุ๊บมันก็ต้องถึงย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยตัวที่สิย่อยมันได้คือ
แมนครับ จุลินทรีย์
จุลินทรีย์อยู่ไสล่ะอยู่ไสล่ะจุลินทรีย์บ่าวหยุด
อยู่พ่อดอครับอยู่กรมพัฒนาที่ดิน
อยู่พ่อดออยู่ไส เออจุมือมันอยู่กับอาจารย์มีหอดสิบหกพ่อดอ
สิบหกพ่อดอ
พ่อดอหยัง
คันง่ายๆเลยก็คือ พ่อดอที่สิบหกก็คือพ่อดอพจน์นี่แหละอาจารย์
ใส่ขวดให้แล้ว
แมนครับ
ใส่กระติกให้แล้วเออใส่เป็นกระสอบให้แล้วเออนี่แหละหลักการมีแค่นี้ครับเออว่ามีหยังหลายครับตัวนี้
อ๋อ ครับ ครับ บัดนี้นี่ ผมเอาอันน้ำมักสูตรหนึ่ง กับสูตรสองผสมกันฉีดพ่นเนี่ยอาจารย์ทั้งปลากล้วยทั้งบักนาวทั้งบักพร้าวน้ำหอมเนี่ยได้ป่อาจารย์
ครับ อาสูตรสามเนี่ยผมให้ไปทางดินอยู่แล้วห้ามบ่ต้องฉีดทางใบดอกครับเพราะว่าสูตรสามมันอยู่ในสูตรหนึ่งสูตรสองอยู่แล้ว
ครับ ครับ ครับ
ตอนนี้สูตรบักพร้าวตอนนี้อ่าบักพร้าวเจ้าสี่ปีนี่ก็เอาสูตรหนึ่งประมาณร้อยซีซีสูตรสองกับสองร้อยซีซี
ครับ ครับ
หาธาตุอาหารที่ว่าเป็นปุ๋ยเกล็ดที่ว่าตัวท้ายสูงห้าห้ายี่ห้า
ครับ ครับ
สิบ สิบ สามสิบถึงสี่ก็ได้ผสมไปห้าช้อนแกง
ครับ ครับ
แค่นั้นเองแล้วก็ทิ้งไว้ให้มันเกินยี่สิบสี่ชั่วโมงหมัก
ครับ
หลังจากนั้นก็มาฉีดพ่น
อ๋อ
แค่นั้นเองว่ามีหยังเพราะว่าทั้งดินกับห้วยไปซื้อๆ
ครับผม
ถือฝนถึงน้ำแล้วเขาก็บริหารจัดการเอง
ครับ
แค่นั้นเองว่ามีหยังหลายแค่นี้เอง
พี่น้องถามน้ำอาจารย์ว่าบักพร้าวของเพิ่นก็บ่แตกต่างกันกับของบ่าวยุทธเป็นหยังอัน บักพร้าวมันออกจันขึ้นมา มันคือบ่ติดลูกอาจารย์ลูกมันโลนเบิดนี่อาจารย์
เอาก็ถึงบอกว่าอยู่ในหันตัวที่เฮ็ดให้บักพร้าวมันสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
ตัวสำคัญมันบ่แม่น เอ็น พี เค
มันคืออย่างอาจารย์
ธาตุอาหารเสริม
อาหารเสริม
เป็นหลักเลย ต้องเอาธาตุอาหารเสริมมาเป็นอาหารหลักแทนช่วงที่เขาออกหมากออกผล
อ๋อ ครับ
คือเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสอ่าโบรอนแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถันแม้กระทั่งคลอรีนนิกเกิลเนี่ย
ครับ ครับ
ต้องเอาพวกนี้ให้มันมีให้ครบ
มีให้ครบ
ว่าสั้นมันก็สิร่วง
อืม
ตัวขวเหนียวมันบ่มี มันบ่ได้เกี่ยวกับเอ็น
อ๋อ
พี เค ตอนนั้น
ครับผม
มันเกี่ยวกับ เอ็น พี เค หน่อย
ครับ
ตัวที่เกี่ยวมากที่สุดเพราะมันขวเหนียวเพราะมันจับหน่วยแล้วบัดนี้ตัว
ครับ
เอ็น พี เค มันถึงสิมาเฮ็ดงานได้อีก
ครับ
เพราะว่ามันมีแต่ เอ็น พี เค เอ็น พี เค ตัวเฮ็ดขวเหนียวมันบ่แม่น เอ็น พี เค
มันบ่มี
มันบ่มีโบรอนเพียงพอ
ครับ
เห็นบ่มันบ่มีตัวกำมะถันที่ซอยแลนขึ้นแลนลงไปสังเคราะห์แสงเพียงพอ มันมีแต่
อ๋อ
เอ็น พี เค แบบนี้มันได้แต่ละมันได้แต่หลักร่องเสริมมันบ่เพียงพอ
ครับผม ครับ ครับ
พอสิเอาหมากเอาผลร่องเสริมมันต้องกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง มันสิมันสิสลับกันไปสลับกัน
ร่องกับเสริมต้องกลับมาเป็นเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
คันสิเอาหมากเอาผล
เอาหมากเอาผล
เพิ่มหน่อยหลายไปไหนเนี่ยอาจารย์
มันมีอัตราส่วนของมันอยู่แล้วในน้ำหมักในปุ๋ย
แนะนำมาของอันพ่อดอที่สิบหกนี่นะ
<laughs> มันมีไข่ครบแล้ว เจ้าต้องฉีดให้บ่อย้คันบ่อยากให้ดอกมันร่วง
โอ ครับ ครับ
เจ้าอยากให้หน่วยบักพร้าวเจ้าออกมาเต็มจันเจ้าก็ต้องฉีด
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นตัวทำให้ธาตุอาหารพวกนี้มันมีในพืช
ครับ
มีสังกะสีบ่อยู่นี่
สังกะสีมีตั้งแต่มุ้งอยู่คอกงัวพุ่นเลยอาจารย์ครับ
ง่วงครอบครัวเออ เจ้ากับบ่ฮู้ มีเหล็กบ่
แม่น เล็กกะ
พุ่นเดี๋ยวมุงเฮ็ดหลังคาอยู่
พุ่นละเฮ็ดหลังคา
เออ
โครงสร้างหอน้ำพุ่นละ
เจ้ากับบ่ฮู้ว่าในต้นมะพร้าวเจ้ามีบ่
ครับ
เจ้าสิฮู้ได้อย่างเดียวต้องอยู่ในขวด เพราะอยู่นี่ข่อยเติมให้แล้ว
จบเลย
เออ เออเพราะว่าอยู่ในหันในถาดอาหารรองอาหารเสริมเขาใส่ไว้หมดแล้ว
ครับ
เขาบ่ได้กินหลาย
แต่ว่าเขาขาดบ่ได้
เขาขาดบ่ได้
อ๋อ
เป็นหยังจังเอาลูกไปหยาดออยไอโอดีน
ก็ป้องกันโรคข้อหอยข้อพอกอาจารย์
ข้อพลอย เห็นบ่เขาใส่ให้หลายบ่
บ่ได้ให้กินหลายอาจารย์นิดเดียวนึง
เออเออทมน้ำลายยังหลายกว่าอีก
แม่นครับ
เออเนาะเดียวแค่นั้นมันก็เพียงพอ
ครับ
ยามมันสิออกหมากออกผลมันก็ซ้ำนั่นแหละครับ
อ๋อ
มันบ่ได้มากินเป็นถ้วยเป็นบวง
ครับ
เห็นบ่แต่มันต้องมี
มันต้องมี
<laughs> คันบ่มีดอกมันก็ร่วง
ครับ
เห็นบ่ ปลูกมาได้ดีโอ้ยดากแหลมปุลุ
อืม แมน
<laughs> เห็นนะ
ครับ
นี่คือหลักการของมันว่าตัวที่มันเป็นพระเอกเฮ็ดให้พืชมันหน่วยใหญ่หน่วยสมบูรณ์หน่วยดกหน่วยเต็มคือโพแทสเซียม
ครับ ครับ
เห็นบ่แต่คันเขากินอาหารเสริมทุกอย่างครบแล้ว
ครับ
โพแทสเซียมผลมันสิเฮ็ดงานได้ โพแทสเซียมเวลามันว่างลงปุนี่เอาน้ำมาใส่ปุ๊บนี่ว่างลงปุนี่คือศูนย์ศูนย์หกศูนย์นี่
ครับ
น้ำมาใส่ปุ๊บละลายปุ๊บนี่เห็นบ่อาจารย์เคยบอกเสมอว่ามันกินได้แค่สองเปอร์เซ็นต์บ่แม่นอาจารย์บอกเอง
ครับ
เพราะมันถูกย่อยสลายด้วยจุลินทรีย์
ครับ
มันแปลงประจุก่อนสิขึ้นไปผนังเซลล์ของมันเนี่ย
ครับ
มันเป็นประจุบวก มันจะมีกระบวนการของมันดอกเออ
ครับ
พอมันเป็นประจุบวกปุ๊บพอมันสิไปใส่งานนี่
อืม
มันเป็นหัวจักรรถไฟ
มันเป็นหัวจักรรถไฟ
รถไฟหัวหนึ่งมันลากได้จักขบวน
ลากได้หลายโบกี้หมดแล้วอาจารย์
เออ ธาตุอาหารมีสิบหกธาตุเผลอๆมีสิบเจ็ด
ครับ
สิบแปดกระสร้างมัน
ครับ
มันเป็นหัวจักรมันลากเอาทุกตัวขึ้นไปสังเคราะห์แสงนำกันหมดเลย
เท่าที่มีเท่าที่มันที่ไปได้
อยู่ในดินจะมีหยัง
มีหยังเอาไปเบิดเลย
มีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสเห็นบ่มีแคลเซียมแมกนีเซียมมีโบรอนมีกำมะถัน
ครับ ครับ
มีเหล็กสังกะสีทองแดงโมลิบดีนัมแมงกานีสอ่าโบไอนิกเกิลคลอรีน
ครับ ครับ
มึงต่อดากันมาบัดนี้ ลากขึ้นไปหาใบ
โอ
ไป้สังเคราะห์แสงแล้ว
ครับ
จากที่ว่าธาตุธาตุที่มันลากขึ้นไปอ่าสมมุติว่าเอาศูนย์ศูนย์หกศูนย์ขึ้นไปมันก็ไปแปลงเป็นน้ำตาล
ครับ ครับ
น้ำตาลมันไปสะสมอยู่ไส ขันอยู่ในมันสำปะหลังอยู่ในหัวเห็นว่าขันมะพร้าวก็อยู่ในเนื้อในน้ำมึงเป็นน้ำตาลแล้วน้ำตาลมึงต้องไปอยู่บังหัน
หัว เนื้อ ในน้ำข้าว ครับ
มึงเป็นแคลเซียมมึงต้องไปซอยเรื่องต้น มึงเป็นฟอสฟอรัสมึงก็ไปไปซอยเรื่องหากให้ไปหาดูดของมา
อ๋อ หาก
มันก็สิสั่งงานไปมึงเป็นกำมะถันมึงก็ไปอยู่ผิวผิว
อ๋อ ครับ
บ่ให้แมลงมากัดใบไม้ใบหยังกูเด้อ
ครับ
มึงเป็นคลอรีนนิกเกิลมึงเป็นสังกะสีมึงเป็นหยังก็ตามมึงก็ไปซอยสะท้อนแสงแดดมันห้าสิบหกสิบองศาเนี่ยมึงเอาแสงสะท้อนกลับไปเด้อมันก็สิสั่งหน้าที่ไผหน้าที่มันเองดอกกับบ่ฮู้น้ำมันดอกแต่ฮู้แต่ว่ามันเฮ็ดหน้าที่แบบนั้น
โอ้ ครับ ครับ ครับ
เออเพราะว่าเฮากับบ่แม่นวิศวกรของเครือข่ายจุลินทรีย์
ครับ
เออบัดนี้จุลินทรีย์มันคายพวกนั้นให้แล้วมันก็กลับลงมาอยู่รากพืชมันหมดตัวมันได้บัดนี้มันนอนเว้น
อ๋อ
ยามคืนก็ไปจับ ปลายอากาศนี่แหละมาอยู่ปลายใบพืชนี่แหละก็หาจับเอาธาตุอาหารอีก
เป็นหยัง เอาขึ้นไปจับอีก
ขึ้นไปจับอีกเออยามคืนพอใกล้สิแจ้งปุ๊บก็ฟ้าวแล่นไปอยู่หากพืชได้น้ำมาเต็มท้อง
ครับ
นอนอยู่หากพืชมีน้ำเต็มท้อง
ครับ
พืชไปหาน้ำบ่บัดนี้
บ่ครับ
อันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าจุลินทรีย์ไม่กลัวแล้งเห็นว่ามันเกื้อกูลในระบบนิเวศ
กลัวแล้งอ๋อ ครับ
แต่ว่าพวกเขาได้เคยเอาจุลินทรีย์สิบห้าพ่อดอยของกรมพัฒนาที่ดินของกระทรวงไปใส่ในให้ในสวนบ่
บ่ครับอาจารย์
ไปอยู่ใสอยู่ข้างเรา
อยู่ข้างเราอยู่ในกะกระตาอยู่ใน <laughs> ที่ตู้กับเขาก็มีอาจารย์
บ้านผมยังขำอยู่เนาะย่ายย่าย
เออ
ไปอบรมพ่อดอมาว่าซั่น
เออ
พ่อดออยู่ใสว่าซั่นอยู่
เสนอตัวได้อาจารย์
เสนอเยอะเลยอยู่ใสอยู่อยู่กลางกลางเราของ
เออไปอบรมมานะ
<laughs> อยู่ใสอยู่ใสฉันจำได้แล้วฉันยางไปของว่าไปจับมาให้อาจารย์มึงอาจารย์ว่าโอ้ว่าอยู่ข้างของว่าอินทผลัมก็งามเว้ย
อ๋อ แม่ <laughs> บ่ได้แก่หวัดซ่อง <laughs> อ๋อ
เห็นว่า นี่ล่ะคือว่าขันเฮ็ดความเข้าใจเรียนรู้ไปด้วยกันเฮาสิฮู้ว่าเห็นว่า
ครับ
เอาอินทรีย์วัตถุอาจารย์ สารปรับปรุงดินปุ๋ยอินทรีย์หมักแร่ของอาจารย์
ครับ
แต่ก่อนยางมากเคยเห็นดินเขียวดินแหล่บ่เบาอยู่
บ่ครับอาจารย์เป็นดินแห้งเพราะว่าอย่างที่ผมบอกอาจารย์ว่าเป็นดินก้นบ่อในอาจารย์ในบ่อบ่อนี่ขุดขึ้นมาเลย
เออ เออนั่นแหละ บาดแต่นี่พอเห็นดินเขียวยางเข้าไปอาจารย์มันคือตัวลุกตะลักมันคือเป็นหนุ่มๆยุๆนะ
แม่นครับ
เออเห็นว่าเจ้าใส่ปีนี่ปีหน้าปีฮื้อเจ้าล่องใส่หาปีสิบปีไป
ครับ
ก็ยังถึงบอกอย่าฟ้าวอย่าฟ้าว
ครับ
อย่าฟ้าวอีหยังคืออยากใส่มือนี่แล้วมือนี่นะ
เอออาจารย์ผมสังเกตที่อาจารย์ว่าเมื่อสักครู่นี้
เออ อ่า อ่า
เดี๋ยวอาจารย์ในตอนนั้นผมบอกพี่น้องตอนที่ผมดิใส่นี่
อ่า
มันยังมีก้อนขี้งัวอยู่เด้
เออ
ผมบอกอาจารย์ฟังว่า
อ่า
สวนนี่นี่ใส่เนี่ยพอขี้งัวบัดนี้ ใส่มาเป็นปีเลยอาจารย์แต่ว่ามันก็บ่ละลายมันก็เป็นก้อนเป็นอันนั้นขึ้นคือเก่าแม่
อ่า เออกับมันมีตัวทำละลายมันบ่ล่ะมีตัวไปย่อยมันบ่ล่ะ
เอากับกับว่าเข้าใจแม่อาจารย์
เอาตัวย่อยมันอยู่ใส
ตัวย่อยผมก็คิดว่ามันฝนตกลงมาหรือเฮาหดน้ำแม่อาจารย์
ไอ้ตัวนั้นคือตัวละลาย
เอาตัวละลาย
เออตัวย่อยมัน
บ่ได้ว่าบ่แม่นย่อย
บ่แม่นย่อยตัวย่อยมันอยู่คือพ่อดอ
อ๋อพ่อดอของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ก็นั่นแหละก็คือตัวย่อยมัน
โอ
เจ้าเนื้องัวได้เนื้องัวมาเนี่ย
้ ครับ
โตสิเฮ็ดให้เนื้องัวมุนคือหยังมีดิโต
แมนครับ
พ่อดอนั่นน่ะคือมีดิโตสิย่องงัวเจ้าให้มุนน่ะนะ
ซับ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 นี่เตี้ย
เออ
สัมพอคือยังก้อนโคโลบันนี้เขาก็ดีใจได้อาจารย์ว่าอ๋อใส่ปุ๋ยแล้วนะเพราะว่ามันยังเห็นอยู่มันสิได้กินได้โดนดอกตี้สินะ
เออ เออ
<laughs> คิดว่ามันจะกินได้นานไหมอาจารย์
เออเจ้าเจ้าสิเจ้าสิซอยจุเจ้าก็จะเอาเนื้อมากัดคือลูกชิ้นบ่กัดคำนึงแล้วก็จิ้มจุคำนึงแบบนั้นบ่
บ่แล้วอาจารย์
เจ้าก็อยากซอยเป็นตอนน้อยๆเจ้าอยากสับเป็นมุนตัวที่เฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยแม่นบ่
ครับ
กับตัวที่สับมุนก็คือมีด คันเป็นวัตถุที่เรามองเห็น
อ๋อ ครับ
แต่คันที่เป็นขี้งัวขี้ควายที่ย่อยสิให้มันมุนมันก็คือพ่อดอ
อ๋อ
ก็คือพัฒนาที่ดินนี่แหละเอาง่ายๆคือกรมของเป็นจุลินทรีย์ของกรมพัฒนาที่ดินนี่แหละเห็นบ่นี่แหละ
ครับ ครับ
หน้าที่มันแต่ละตัวพ่อดอหนึ่งเนี่ยสมมติใบกล้วยใหญ่ๆนี่เจ้ากองกันไว้เจ้าก็เอาพ่อดอหนึ่งมาจัดการหมักแล้วเอาน้ำของพ่อดอหนึ่งมาหาดมันก็ไปย่อยใบกล้วยพวกเจ้าเนี่ยกลายเป็นปุ๋ย
ครับ ครับ อ๋อ
เห็นไหม
ครับ
ในในใบกล้วยมีหยัง มีคาร์บอน
มีคาร์บอน
มีไนโตรเจน
ครับ
เห็นว่ามันกลับมาย่อยคาร์บอนให้มันกลายเป็นไนโตรเจน
อื
เพราะไนโตรเจนไนโตรเจนพืชต้องกินในรูปของแอมโมเนีย
ม ครับ
มันกลับมาย่อยไนโตรเจนลงดินแล้วมันก็แปลงเป็นแอมโมเนียให้พืช
โอ
พืชมั้นถึงสิกินได้
ครับ
เห็นไหมเขาถึงบอกว่าให้ห่มดิน ห่มดินก็คือเอาเศษวัชพืชทุกอย่างห่มดินไว้
ครับ
แล้วก็ใช้พอดอในการย่อยสลายแปลงจากคาร์บอนให้เป็นไนโตรเจนแปลงจากไนโตรเจนให้เป็นแอมโมเนีย
ครับ โอ้ หลายขั้นตอนเนาะอาจารย์เนาะ
เอามันก็หลายขั้นตอนเรากลัวสิเฮ็ดจุได้เฮ็ดจังไดล่ะเจ้างัวขาไป
โอ้ ยังครับ
เออขันงัวบ่ทันขาคือใบไม้
เออ แม่น ๆ ๆ ๆนี่พี่น้องเปรียบเทียบ
เออพองัวขาแล้วปุ๊บซอยเป็นตอนแล้วเอามีดที่โต้ซับเอาพ่อดอหาดใบไม้
ครับ ครับ
กินได้ยังก็ยังอีก
ยังอีกครับ
เออ พอมันย่อยสลายจากคาร์บอนเป็นไนโตรเจนแล้ว
ครับ
ซับแล้วแล้วกินได้ไป
ยังครับ
กันยังเครื่องปรุง
ยังเครื่องปรุงอีกอืม
เอาเครื่องปรุงมาคลุกมาเข้ามาคั่ว
อืม
ถึงสิโปมได้
ครับ
เขาก็ให้จุลินทรีย์ย่อยให้กลายเป็นแอมโมเนียอีก
ครับ
เขาถึงสิกินได้
โอ
หลาย้ขั้นตอนบ่
หลายขั้นตอนครับ
ฟ้าวหลายก็เฮ็ดตะกอนข่อยเว้าพุ่นนะ
เออ <laughs> ซ้ำพ่อแม่นนะพี่น้อง บัดนี้ผมเอามาใส่อาจารย์มันหายไหมบัดนี้ขี่งัวขี่หยังนี่พี่น้อง
เออ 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 เออเห็นเป็นก้อนหายหมดแล้วพุ่น
เป็นก้อนแต่ว่านี่
พอเป็นก้อนขึ้นปุ๊บบัดนี้เฮ็ดหยังขึ้นจาวปวกมันขึ้น
เจ้าปวกขึ้นดีอาจารย์
ก็คือไอ้ไอ้พวกปวกมันย่อยสลายขี้งัวแทน
ครับ
กับว่าเชื้อในหันมันมีเชื้อจุลินทรีย์จาวปวกด้วยนำ
อ๋อ
นี่เนาะมันก็ย่อยกลายเป็นอิหยังก็เป็นบางเทื่อก็เป็นมด
ครับ
มาเฮ็ดเป็นกองขุยเห็นป่ะเพราะว่ามันเกื้อกูลกัน
ครับ อื
เออนี่คือหลักๆแค่นี้
มพี่น้อง ครับ
คือให้พี่น้องเข้าใจว่าอย่าฟ้าวหลาย
ครับ
ตั้งแต่ว่าท่านพ่ออาจารย์ก็คือว่าท่านฟ้าวมาพ่ออาจารย์ก็อย่าฟ้าวหลาย <laughs> มันมีขบวนการ
ครับ
เรียนรู้ไปด้วยกันกับซอยส่งเสริมต้นไม้ต้นนี้ต้นไม้ต้นนี้ถ้ามันดีขึ้นมันงามขึ้นเออนั่นถึงสิขอบคุณกรมพัฒนาที่ดิน
แม่นครับอาจารย์
กรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ ครับ
ที่นำพอดอสู่เกษตรกรของประเทศไทย
ครับอาจารย์
ช่วยฟื้นพระแม่ธรณีให้หายป่วยเกษตรกรเฮ็ดหยังสิได้เงินไปใส่หนี้ธกส
หายป่วยครับ ท่อก็ แม่นครับอาจารย์
<laughs> บ่มีเงินกับไปธกส
ครับ
ยามมีเงินบ่ค่อยไปธกสที่เฮาเนี่ย
แม่น <laughs> เอาอาจารย์ใน
<laughs> เออ
สรุปอีกครั้งหนึ่งอาจารย์ในการต่อยอดเชื่อมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมต้องเฮ็ดจั่งใดต่ออาจารย์
ก็ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยๆครับกับเพราะว่าเฮากินข้าวสามเวลา
ใส่ปุ๋ยไปเรื่อยเนาะ แม่นครับ
พืชเขาก็กินคือเฮานั่นแหละครับ
ครับ
บาดนี้พืชเนี่ยเฮาบ่มีธาตุรองธาตุเสริมให้เพิ่น
ครับ
ในดินเฮาบ่มีเฮาก็ต้องให้ทางใบเนี่ยอาจารย์ถึงย้ำเสมอเจ้าจะเอาเหล็กสังกะสีทองแดงมาหดต้นไม้เอ้ยมาใส่ต้นไม้เนี่ย
ใบ อ๋อ มันก็บ่ได้
มันมันได้อยู่ครับแต่มันตอบสนองช้า
ซ่าติอาจารย์
ผมพยายามว่าให้ฉีดทางใบเนี่ยอยู่เรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่าเพิ่นบ่ได้กินหลายแต่เพิ่นต้องขาดบ่ได้
ครับ
เจ้าลูกเจ้าหยอดไอโอดีนตั้งแต่น้อยจนฮอดเจ้าบ่
บ่ครับ
เขาก็หยอดเป็นบางช่วงๆแค่นั้นแหละครับเห็นบ่กันบางช่วงเห็นบ่หยอดไอโอดีนช่วงเด็กๆห้าปีหกปีหลังจากนั้นมันก็บ่ค่อยหยอดดอก
แม่นครับอ๋อ ครับ ครับ
พุ่นมันไปหยอดจากในขวดต่างหากพุ่น
ครับ
พออยู่หันก็มีไอโอดีน
ครับ อาจารย์อาจารย์เห็นเห็นภาพแล้วเนี่ยอาจารย์น้ำมักเนี่ยเขาต้องฉีดสูตรได้ไงอาจารย์ตามที่อาจารย์เห็นเนี่ย
เออ ครับ กะตอนถ้ามันตอนมันน้อยๆอยู่ห้องก็สี่ศูนย์หนึ่ง
ครับ
เพราะอ่ารุ่นนี้เจ้าจะเอาหมากเอาผลแล้วเจ้ากับผสมสูตรหนึ่งกับสูตรสอง
อ๋อ
แค่นั้นเองอาจารย์เป็นกล้วยเนี่ยกับหนึ่งกับสองร่วมกันเดี๋ยวเลยครับให้เขาสะสมไปเรื่อยๆแต่ว่าช่วงที่มันน้อยๆอยู่เนี่ยก็พยายามฉีดหนึ่งไปก่อน
ครับผม ครับ
เลี้ยงต้นเลี้ยงรากให้ใบเขาแข็งแรง
มันมีกติกา
มันไม่มีกติกาหรอกครับเพียงแต่ว่าเจ้าสิเฮ็ดหยังตอนนั้น
เออ
อยากจะเอาหน่วยก็เบิ่งว่าเออมันพร้อมจะเอาเนี่ยจังของเจ้ามันสี่ปีสี่ห้าปีพร้อมเอาหน่วยแล้วเจ้าก็หนึ่งบวกสองเจ้าต้องเอายอดน้ำเจ้าต้องเอาหน่วยน้ำให้มันผสมกันไป
แม่นครับ เออแม่น ครับ
แต่ว่าหนึ่งเจ้าก็ลดลงค่อยๆให้มันแท่งอ่า
ครับ
จักหน่อยก็สิมีต้นมะพร้าวนอนไปกับแม่น้ำตัวจักหน่อย
เฮ็ดจังไดอาจารย์
เออเดี๋ยวสิบอก <laughs> ให้มันน้อยให้มันใหญ่จักหน่อยก่อนนะสิพาเฮ็ด
ครับผม
<laughs> อ่านั่นแหละ
นี่คือในเรื่องของสวนบักพร้าวที่พี่น้องได้เห็นที่อาจารย์ว่าต้องเห็นภาพจึงจะสามารถอธิบาย
อ่ะ ครับ ครับ ชี้ชี้อธิบายให้ฟัง
ให้พี่น้องได้เห็นภาพนำ
เดี๋ยวเขายางไปสวนป่าครับครับครับ
ไปอาจารย์เดี๋ยววันนี้หลังจากมีสวนบักพร้าวแล้วอาจารย์มีบักนาว
ครับ
แล้วก็ได้ผลได้หน่วยแล้วกล้วยนี่อาจารย์
ครับ กะนี่แหละกะฉีดทั้งใบแล้วก็ให้ทั้งดิน
อาจารย์บอกค่อยๆเด้
อ่า
คุณแม่สมรนางฟ้าของผมนี่
อ่า
เพิ่นเอิ้นว่าเศรษฐีกล้วยเด้
เอ้า
ตอนนี้ <laughs> เพราะว่ารถคันน้อยๆนี่เข็นเคี้ยกล้วยทีละหาเคี้ยหกเคี้ยกลับบ้านเนี่ยอาจารย์
บาดท่านี่สองเครือสิกลับบ้านบ่ได้
ต้องมีจะเคี่ยวอาจารย์
เอาก็ผมบอกว่ากล้วยมันสิใหญ่ขึ้นสมบูรณ์ขึ้น เพราะว่าจุลินทรีย์มันหลากหลายสายพันธุ์แล้วสิบห้าพอดอเด้
อืม โอ
ตอนนี้เจ้าบ่ทันมีพ่อสิบห้าพ่อดอได้ตั้งแต่กลายเป็นเศรษฐีกล้วยนี่
้ ครับ
บัดได้มีสิบห้าพ่อดอ แค่สองเครือก็สิเอากลับบ้านบ่ได้ได้บัดนี้
นั่นล่ะพี่น้องเอ้ยบาดนี้นี่
เออค่อยเบิ่งเอาบัดนี้คือปรับปรุงกลยุทธ์พวกนี้ให้มันได้ก่อน
บัด ครับต่อไปก็สิบักพร้าวขึ้นนี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับอืม
บักนาวนี่วันพระวันศีลเนี่ยอาจารย์เราเจ็บไปแจกพี่น้องกัน
อืมอืม อืม
ไอ้ที่ไปจำศีลไหมอาจารย์
ไป กะอ่า
เป็นบุญวาสนาของเราเนาะอาจารย์เนาะ
ครับอ่าเอาเอาครับครับเดี๋ยวเราไปพังผุนกัน
อ่าครับไป